สวัสดีครับผมบอย Baanpladum วันนี้เราก็มาที่ฟาร์มฟาร์มหนึ่งครับ ฟาร์มนี้เขามีชื่อว่าฟาร์มเลี้ยงปลาด้วยกะละมัง ที่ไหนใครก็น่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับ พี่ณวัดสนกันนะครับพี่นะครับช่วยรบกวนแนะนำตัวให้คนดูได้รู้จักหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพี่นวัฒน์ผลครับ
ครับเอ่อพี่ณช่วยบอกหน่อยว่า ทำไมเขาถึงเรียกกันว่า ฟาร์มปลากะละมังหรือว่ายังไงครับ
เออ มัน มันมีมันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมกลับมาจากเลี้ยงปลาจากบ้านโป่งแล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็กลับมาแล้วก็ มาขับแท็กซี่อยู่พักนึงอะทำงานนะขับแท็กซี่อยู่พักนึงตอนหลังก็เถ้าแก่เขาให้มาเปิดร้านปลา
อ่าครับผม
ก็ไปดูแลให้เขาใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้แกก็ให้มาอยู่ที่ตึกแถวตรงพระรามสองหมู่บ้านอมรอมรชัยสอง
ครับผม ครับ
ผมก็ เกิดประกายที่อยากจะเลี้ยงปลา
ครับ
เราคิดยังไงจะทำยังไงดีว่าถ้าอ่างปูนเนี่ยมันหนักแน่นอนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ครับผม
ผมก็ไปเริ่มซื้อกระมังมาโหลหนึ่งก่อน
ครับ
เลี้ยงลูกปลา โดยขอแบ่งลูกปลาจากน้องชายออดมาเลี้ยงก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆจน
ครับผม
พอเลี้ยงมาเรื่อยพอได้คอกกระมังไม่พอใส่
ครับ
ก็เพิ่มกระมัง ทั้งหมดเป็นสามสิบกว่ากระมัง ก็เลี้ยงมาดาดฟ้ามาเรื่อยๆ
ครับ
นะ เลี้ยงมาเรื่อยๆ ก็เลี้ยงมาจน แล้วเราก็สังเกตดูว่าแล้วเราคัดแต่ปลาสวยๆอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
คุณภาพปลาออกมาไม่ต่างกับบ่อลึกๆเลย
อืมครับผม
นะ สถานเดียวกันเนี่ยจุดประกายที่ผมมาเนี่ยคือสถานที่ผมไม่พร้อมมันเป็นตึกแถว
ครับผม ครับ
ผมต้องจำเป็นต้องใช้อะไรเบาที่สุดที่เลี้ยงมาดาดฟ้า
เรียกง่ายๆว่าความจำเป็นมันพาไป
ใช่พาจะเป็นพาไป
อ๋อโอเคครับ
ฮะ
ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ว่าชื่อพี่ณ
อ่า ใช่
ปลาการฟาร์มปลากะละมังนะครับโอเคครับรบกวนพี่นาช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าที่ฟาร์มแบ่งโซนเลี้ยงหรืออะไรเป็นยังไงบ้างครับ
กระมัง นะครับ ตอนนี้แบ่งของผมจะแบ่งเป็นสามส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นอนุบาลลูกปลาครับ
ครับผม ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ปลาอนุบาลลูกปลา มันจะเป็นร่มมันมีหลังคา มันมันจะดีหน่อย
อ๋อครับ
มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลูกปลา พอโตขึ้นหน่อยผมก็จะคัดไปลงฝั่ง ฝั่งทางขวามือเนี่ยครับ
ครับผม
ฝั่งขวามือเนี่ย
ครับ
แบบนั้นน่ะ พอได้ไซส์ประมาณสองนิ้วครึ่ง ผมก็จะพร้อมขาย ผมก็จะมาลงบ่อตรงข้างหน้านี่เลยครับ
ก็คือ อ๋อก็คือประมาณสองนิ้วเอ้ยสองนิ้วครึ่งก็พร้อมขายแล้ว
บ่อข้างหน้าเลย สองนิ้วครึ่งครับ พร้อมขายแล้วครับ เนี่ยจนจน นะพอพอที่ขายเสร็จเราก็ ยกกลับมาใหม่ เพราะตรงนู้นสแปรสำหรับเตรียมที่จะขึ้นมาขายท้อง
อืม อ๋อครับ
เนี่ยนะ
อันนี้บ่อบ่อฝั่งนี้เป็นโซนปลาไฮบริดเนาะ
ไฮบริดครับ เป็นปลาประมาณ ยังไม่ถึงเดือนครับ ประมาณสามอาทิตย์ฝ่า หลังจะสวยอย่างนี้ทุกตัวครับ จับขึ้นมาเนี่ย
นี่ปลาคัด
ปลาคัดแล้วครับเนี่ย หลังจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งก็ได้ส่งให้ดู นะครับ หลังก็เป็นอย่างนี้หมดเลยฮะฮะ
อย่างนี้ไรเรียกเขาเรียกเหรียญบาทนะพี่
ฮะ เป็นบาทครับก็คือเล็กๆก็ต้องอัดกลมอย่างเงี้ยให้บีดตรงนี้กลมอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้หมดเลยฮะตัวนี้เป็นไฮบริดหลังต้องตั้งแต่แรกต้องคัดอนุบาลต้องปลาอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
ลูกไหลล้วนๆครับ จาก
ก็แถวนี้ก็จะเป็นไฮบริดหมดเลย
จาก ไฮบริดครับ แต่นี้ก็จะเป็นญี่ปุ่นจะแยกกันเลี้ยงเพื่อเพื่อ
คือโซนนี้เป็นโซนอนุบาลว่างั้นไหมครับ
อนุบาลลูกปลาครับลูกลูกปลาจะลงแถบนี้หมดเลยครับ
อืมโอเคครับ
เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่น
อันนี้ก็จะเป็นญี่ปุ่น
สบายปลามันต้องมีปลารันรุ่นตลอดไงที่ชุดนั้นหมดชุดนี้ขึ้นมา เห็นไหม
เห็นอยู่ครับ
เห็นไหม มันกินเยอะขี้ขี้กระจายเลย
อันนี้สองวันเปลี่ยนน้ำทีไหมพี่เหมือนกันเหมือนกันใช่ป่ะ
สองวันเปลี่ยนน้ำทีครับนะอย่างเงี้ยจะเป็นอนุบาลลูกปลาเราก็ต้องคัดหลังให้มันได้
คัดแล้วเหมือนกัน
คัดแล้วครับต้องหลังต้องให้ได้อย่างนี้หมดเลยเห็นไหมเนี่ยแต่ผ้าต้องเป็นอย่างนี้หมดเลย
เริ่มคัดตั้งแต่ปลา
ก็ประมาณประมาณสักสองสองอาทิตย์ต้องคัดแล้วสองอาทิตย์คัดแล้วเนี่ยปลาถ้าจับมาคุณภาพมันต้องได้มันหลังหลังหลังมันต้องดีเท่าที่ควรที่เราคัดไว้อะ
สองอาทิตย์ อันนี้ปลาเดือนได้ไหมครับพี่
ประมาณประประมาณสามอาทิตย์จะจะจะเล็กจะเล็กกว่าไอ้นั่นหน่อยหนึ่งครับ เนี่ยประมาณสามอาทิตย์
อืม ครับ
ฮะหลังต้องช่วงลงต้องดีหมดนะ
นี่แถวนี้อนุบาลลูกปลาหมดเลย
ครับแถวนี้ลูกปลา แล้วก็พอโตไซส์ขึ้นมาก็จะไปอยู่ฝั่งแถบนู้นนะครับโซนนู้น
ครับ อ๋อปลาโซนนู้นก็จะเป็นปลา
พอโซนนู้น ก็คือปลาประมาณสองนิ้วละ
ปลารุ่นและไอ้ปลา
สองนิ้ว สองนิ้วก็จะแยกเป็นปลาเกรดแถวหนึ่ง
ครับ
ปลาบีแถวหนึ่งไล่ลงไปสำหรับลูกค้าที่จะมาเอาปลาแต่ละละเกรดไม่เท่ากันไงนะ
ครับ ครับผม
ถ้าคนเอาราคาถูกก็จะไปอีกแถวหนึ่งเนี้ย
ครับ
แต่ผมถ้าปลาเกรดผมจะใส่กระมังละห้าตัว
ครับ พี่น้าพาชมเลย
เอาอย่างนี้
นี่เป็นไหลที่ช้อนมาใช่ไหมพี่
ได้ครับลูกไรครับเนี่ยครับ
เยอะมาก ใครอยู่ใกล้ๆซื้อพี่นะติดต่อเขาเลย
เนี่ยปลาสามแถวเนี่ยก็จะเป็นปลาที่ผมคัดเป็นปลาเกรด หนึ่งสองสามเนี่ยจะเป็นปลาเกรด
หนึ่งสองสามแถว
อ่าเป็นปลาเกรดใช่แถวนู้นก็จะลองลงมาเรื่อยๆเนี่ยปลาเกรดผมก็จะเป็นลักษณะนี้ใส่บ่อละห้าตัว เนี่ยหลังก็จะโค้งอย่างนี้หมดใช่ป่ะ
ครับ
หลังต้องได้ใช่ป่ะเนี่ยปลาเกรดใช่ป่ะ เนี่ยใส่กระมังละห้าตัวจับตัวอย่างสุ่มสุ่มๆให้ดูนะครับ
อืม อันนี้ ไฮบริดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไฮบริดครับเนี่ยหลังก็ต้องเป็นอย่างนี้หมดเลย
ครับ
หน้าหน้าต้องดีหมดใช่ป่ะหน้าหน้าจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยวุ้นนะไฮบริดเห็นป่ะ
อืม ครับ
ก็ฝั่งนี้ก็เป็นปลาเกรดเหมือนกันนะ ก็จะเป็นปลาเกรด
อันนี้ก็ไฮบริด
ไฮบริดเหมือนกันใส่กระมังละห้าตัวก็ถือเป็นปลาเกรดแล้วหลังหลังต้องได้หมดเห็นป่ะ
เนียนๆเลย
อ่าเนียนๆแล้วก็หน้าเด้งๆใช่ป่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็แถบนี้ก็จะเป็นปลาบีที่รองลงมาหน่อยหนึ่งเนี้ย ปลาบีถามว่ามันมันก็ไม่ต่างเท่าไหร่กันเท่าไหร่หรอกแต่ว่าหลงหลังนิดนิดหน่อยๆแต่ว่าจะมีสะดุดนิดนิดหน่อยช่วงลงเห็นป่ะ
อืม
เนี่ยเป็นปลาบีแต่หน้าหน้าหน้าคงเดิม
ครับ
หน้าเหมือนกัน
ครับ
ถ้าถ้าใครสนใจเรื่องหน้านี่ไม่ต้องไม่ผิดหวัง
มาเจอแน่มีหน้าแน่
มาเจอค่ะ มีหน้าแน่นอน พอโตขึ้นไปไซส์หน่อย พอเป็นปลาไซส์ใหญ่ก็พร้อมที่จะขายก็จะไปลงอ่างอ่างตรงนู้นนะครับ
อ๋ออ่างกลางใช่ไหมครับ
อ่างกลางครับ อ่างสีฟ้านะครับ
เป็นอ่างเหลี่ยม
ที่จะแจกให้กับลูกค้าครับนี่ฮะ
อันนี้โอเคครับ
นี่ก็คือพ่อแม่
อีนัทระนับสนุนปลามา
นี่นี่คือพ่อแม่
อ่านี่เป็นปลา
พ่อแม่พ่อแม่ที่ที่ทำอยู่ฮะไม่เก็บไม่เยอะ นะ
อืม
พ่อแม่แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นชุดต่อไปที่จะ warm warm ไม่เป็นพ่อแม่รุ่นต่อไปครับ เก็บไม่เยอะแต่เก็บตัวที่โหดๆไว้เลยครับ
นี่ครับ
เนี่ยจับให้ดูครับ
อืม
จับให้ดู ทุกตัวหน้าฮะ
หน้าตุ้ม
อย่างนี้เหมือนกันตูเหมือนทุกตัว เห็นป่ะ
ครับ
ปลาที่ทำคือสายมันต้องนิ่งแล้วต้องต้องต้องสวยไงคุณภาพของเรานะ
ครับ
เอกลักษณ์ที่สุดคือหน้า
ครับ
ตาชุดพร้อมที่จะขายก็จะเป็นโซนนี้ครับ
อันนี้โซนพร้อมขาย
ใช่พร้อมขาย เป็นปลาที่จะแจกลูกค้าสองโซนแล้วด้วยโซนเนี้ยฮะ
นี่ปลา
ให้ดูนะฮะ
ปลา
เนี่ยปลาดู marking อย่างถึงขาวนะตัวนี้ก็มีเอกลักษณ์คอยดูตัวนี้สวยนะครับให้ปลาขาวแต่ marking ดี
โอ้ย
อ่ะดูดิครับมา
อ
ดูดูหนืวดสีแดงใช่ไหมตัวนี้ฮะ
ม
ครีบแดงว่ายน้ำเครื่องแดง เป็นปลา marking
มาด
อ่ะ อ่าดูอ่าดูตัวต่อไปเป็นขาวแดงอ่ะลายตอนตอน หน้าเด้งเด้ง สวยไหมครับฮะ
อือหือ
ลายฮะแล้วแต่ละบ่อจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยแบบ
นี่ไฮบริดหมดเลย
ไฮบริดหมดเลยเนี่ยแบบเนี้ยจะเป็นเนี่ยลายตอนตอนสีตอนตอนอย่างเงี้ยดูหน้า แต่หน้าจะโหดร้ายมาก เนี่ยจับขึ้นมาที่ตัวหน้าโหดร้ายหมดเลยดูหน้าเนี่ย ฮะหน้า เนี่ยพร้อมจะขาย
ดูกันเอาครับ
เนี่ยฮะฮะฮะ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยจับดูแต่ละบ่อช้อนให้ดูเนี่ยฮะ
ได้ทุกบ่อ
หน้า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 เหมือนมันแกะบล็อกเดียวกันมาเลยอ่ะ ดูเดเหมือนพิมพ์นะทำบล็อก
ครับ
บล็อกเดียวกันหมดเลย
อือหือ
ฮะเป็นอย่างเงี้ย บอกพี่บอกพี่บอกแต่นี่ปลาปลาเขียว
นี่
ผมจะบอกให้
ต้องย้ำนะ นี่ปลากะละมังนะ
นี่อ่ะนี่ปลาที่ยังไม่ลอกหน้าจะโดดเด่นยิ่งยิ่งกว่าปลาปลาที่ลอกแล้วคุณดูหน้าเลยครับอย่างนี้มีไหมครับ หน้าอย่างนี้ เห็นไหมครับปูนขึ้นเป็นเม็ดเลยฮะดูกระโหลกฮะนะดูแต่ละตัวคัดขึ้นมาเนี่ย
อื้อหือดูกะโหลกก่อน
ปลาที่ยังไม่ลอกนะ เนี่ยหน้าผมจะดีทุกตัวเลยป่ะ
โอ้ยมงกุฎแก้มเขี้ยวมาครบ
กระโหลก นะผมกด เนี่ยลักษณะเนี่ย ยิ่งยิ่งบอกพวกนี้พวกเขียวก็เหมือนกันเนี่ย ปลาเขียวหน้าหน้าเขาจะเด้งมากเลยดูดิเนี่ย
อืม
แต่ลอกให้เป็นขาวแดงหมดครับ
ที่สำคัญให้กินไรอยู่นะครับ
ใช่กินลายอยู่นะครับเนี่ยลายเห็นเห็นเลยครับ
<laughs>
สำคัญมากให้บอกลายลายนี่สำคัญสำหรับปลาหมงครับ หน้าเด้งๆเพราะลายนะฮะ ลายลายยังนะครับ
อันนี้เป็นถ้วย ถ้วย ถ้วยอะไรนะครับพี่นะ
ถ้วยอ่าอ่าพบลครับ ของรัชกาลที่เก้าได้ถ้วยเบส สิงสิง
อืม สมัยก่อนประกวดนี่ถ้วยจาก
สิงตาเบส สวนสัมพานฮะสวนสัมพานกรมวงน้อมเกล้า
อ๋อครับ มีไม่กี่ปีที่ได้มั้งพี่
ฮะ ก็คือต้องเป็นต้องเป็นแบบว่ารวมทั้งพันทั้งหมดแล้วแล้วเป็นที่หนึ่งของของในนั้นนะ
นี่คือ all best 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 all ใช่ป่ะครับอืม
ครับครับครับ อ่าฮะก็คือต้องคือในสิบเอ็ดสายพันธุ์เนี่ยเราต้องเป็นหนึ่งในนั้น
อืมครับ
เป็นถ้วยรัชกาลที่เก้า
ครับ
ฮะ
คือตัวสวยที่สุดแล้วก็ถ้วยนี้คน
ก็คือ ใช่ครับเป็นถามว่าเราประสบความสำเร็จก็คือเราเราก็ภูมิใจแล้วเราทำมาเราชาตินี้เราได้ใบนี้เราก็
ถือว่า
happy กับชีวิตแล้วล่ะ
ถือว่าชีวิตสำเร็จแล้วใช่ไหมพี่
อ่าสำเร็จแล้วครับ
โอเคครับ เนี่ยครับถ้วย ปีสองห้าสี่แปด อ้าวแล้วอย่างนี้อยากให้พี่นะพูดถึงเรื่องว่าถ้าเกิดคนรุ่นใหม่มาเลี้ยงจะต้องคิดถึงอะไรก่อนที่จะเลี้ยงปลาเพื่อทำจะทำเป็นอาชีพจะเลี้ยงเล่นจะอะไรก็ตามปลาจะสวยไม่สวยยังไงมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างอะครับ
ก็คือประเด็นแรกเนี่ยคุณต้องมองหาพื้นที่เหมาะสมสำหรับที่จะต้อง วางอ่างหรืออะไรหนึ่งปลาพวกนี้มันต้องโดนแสงแดดเท่าที่ควรถูกต้องไหมล่ะถ้าคุณ
ครับ คือปลาทองนี่จำเป็นเรื่องแสงเลย
จำเป็นครับต้องโดนแสงแดดนะแต่ไม่ใช่ว่าโดนจนร้อนแบบน้ำตกนะนึกออกไหม
ครับผม
สถานที่นะน้ำ
ครับ
สองน้ำน้ำคุณน้ำประปาคุณต้องมีกรองอย่างดีต้องไม่มีคลอรีนถูกต้องไหมล่ะ
ครับ
สองอากาศอากาศก็คือออกซิเจนเนี่ยน้ำคุณจะบำบัดน้ำเสียขึ้นมาน้ำก็จะมีออกซิเจนตลอด
ครับ ออกซิเจนลงไปตีในน้ำ
ใช่ใช่ต้องนะอาหาร
ครับ
อาหารนี่ก็คือถามว่าปัจจัยหลักคือสำคัญเลยนะ
ครับ
ถ้าคือไซส์เล็กเนี่ยถ้าคุณไม่มีลูกไรแดงเนี่ยคุณไม่ต้องเลี้ยงเลยครับ
ครับผม
นะผมบอกได้เลยคุณไม่ต้องเลี้ยงอาหารเม็ดอาหารผงมันก็ไม่เหมือนลูกไรครับ
ครับ
การเจริญเติบโตไม่เหมือนกันนะ
ขอให้ผ่านช่วงเล็กมาก่อน
ใช่ครับครับ
แล้วใครจะไปยังไงว่ากันไป
อ่ะ พอคุณเลี้ยงมาได้โตปุ๊บ ประเด็นนี้คุณก็ต้องมีปลาป่วยคุณต้องใช้ยาตัวไหนคุณก็ต้องศึกษาว่ายานี่ก็สำคัญแต่ไม่จำเป็นมันก็ไม่ต้องใส่ยาถูกต้องไหมนอกจากป่วยถึงจะใส่เราจะใส่ยังไง
ได้ ครับ
คำนวณยังไงกะยังไง
ครับ
มันอยู่ที่เราเราศึกษาดูว่าเราต้องใส่เท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าถามว่าปลาป่วยล่ะ มันมีตายครับแต่ตายมากตายน้อยคุณต้องเอาให้อยู่แค่นั้นไม่ใช่ว่าใส่ยาแล้วไม่ตายเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องมีตายมาก
ได้ สิ่งมีชีวิตยังไงมันต้องมีตายอยู่แล้วแหละ
ต้องมีตายใช่
เพียงแต่ว่าจะเยอะน้อยขึ้นอยู่กับเราคุมได้ไม่ได้เลย
นะ นะก็คือไม่มีอะไรก็คือทั้งหมดมีสี่ห้าอย่างเนี่ยที่ที่ผมบอกไปอะนะอาหารอากาศ
ครับ น้ำอาหารอากาศ ยารักษาโรค
ครับโลกก็สถานที่ประเด็นแรกก็คือคุณต้องต้องมองให้มันเหมาะสมอะใช่ไหมล่ะ
สถานที่ คนเลี้ยงอีกคนไหมพี่
คนเลี้ยงคนเลี้ยงคนเลี้ยงเอาใจใส่ไม่ใช่ว่า
<laughs> ไม่ใช่ซื้อมามึงไม่ดูเลย
ซื้อมาแล้วคุณไม่ดูไม่ถ่ายน้ำไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ปลาสวยก็รวยได้
ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็ เออเมื่อกี้พูดว่าพี่น้ำมีปลาสิงห์ลูกผสมสิงห์ญี่ปุ่น มีริวเห็นว่าทำริวกินอยู่ใช่ไหมครับ
ริวเก้นก็เพิ่งพัฒนาซึ่งไปเอาสายคนนู้นคนนี้เข้ามาทำเหมือนกันลองมาทำมาทำดูเพราะว่าเถ้าแก่ผมเขาชอบริวเก้นผมก็ต้องทำให้เถ้าแก่เขาได้ดูเล่นหน่อยหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อ๋อ โอเคครับ แล้วช่วงนี้ริวกินมาแรงด้วยพี่
ผมเห็นกระแสริวเก้นมันอดทนไม่ได้เพราะกระแสมันมาแรงเราเราก็ไปคำนวณว่าเฮ้ยปลากระโดงอะไรเคยทำมาแล้วนี่หว่า
<laughs> โอ้โห ครับ
เรากลับมาทำใหม่
ครับผม
มันทำไม่ยากเท่าไหร่หรอกใช่ปะล่ะ
ครับ คนมีฝีมือแล้วพี่
อ่า
<laughs> แล้วพี่นะคิดว่า สิงห์ดำจะกลับมาทำไหมพี่
สิงห์ดำอ่ะเปอร์เซ็นต์มันน้อยครับถามถามว่าหนึ่งน้ำผมใช้เปลือง
<laughs> ครับ
สองผมขัดบ่อบ่อย
ครับ
สามเอาไว้ง่ายดีกว่า มองถึงการตลาดอะนะ
ครับ
ราคาก็ไม่แรง
เออช่วงนี้ใช่
ราคาก็ไม่แรงนะ
ครับ
ทำพวกไฮบริดกับญี่ปุ่นเนี่ย ยิ่งโตมันยิ่งเปลี่ยนเป็นราคามูลค่าได้อีกเยอะ
สิงห์ดำนี่ต้นทุนสูงกว่าด้วย
ต้นทุนสูงมาด้วยค่าน้ำก็เปลืองนะ
ครับ
ขัดบ่อค่าอะไรค่าฟงค่าไฟต้องใช้ปั๊มน้ำตลอดคือผมตัดสินใจว่า ผมขอทำญี่ปุ่นหรือก็ทำตัวอื่นหรือไฮบริดแต่ไม่ดีกว่าอาถ้าถ้าสักวันหนึ่งอยากเลี้ยงเล่นอาจจะเลี้ยงดูนิดหน่อยผมไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้นนะ
โอเค ถ้าเลี้ยงเล่นยังไงเดี๋ยวผมอาจจะมาขอแบ่งครับ
อ่า
หลายมีดีอยู่ครับ
ได้ได้ได้
<laughs> โอเคครับ แล้วก็ อ่า อยากให้พี่น้าบอกสถานที่ที่เลี้ยงหน่อยเผื่อใครไปใครมาผ่านไปผ่านมาอยาก อยากมาดูหรือมาชมมาได้ทุกวันไหมหรืออะไรยังไงบ้าง
คือสถานที่ใหม่ของผมเนี่ยอยู่มาไม่ยากอยู่ในกรุงเทพนี่เอง
ครับผม
ถนนบางบอนสี่
ครับ
มาไม่ยากมาจากกาญจนาแล้วเข้าเอกชัยมาทางมุ่งหัวมาทางมหาชัยคุณสามารถเลี้ยวเข้าบางบอนสามได้บางบอนสี่ได้
ครับ
ถ้าคุณเลี้ยวบางบอนสามเนี่ยคุณจะมีเข้ามาแยกแยกห้าเลี้ยววิ่งซ้ายเข้ามาแล้วจนสุดถนนเลี้ยวขวามาบางบอนสี่ประมาณสองร้อยเมตรบอกผมอยู่ซ้ายมือ
ครับผม
นะหรือจะไปกลับรถสายห้ากลับมาเข้าบางบอนสี่ก็ง่ายแต่ไม่ต้องไปกลับยูเทิร์นกลับมาบางบอนห้า
คือ อ่ะอย่างเมื่อกี้นี้ผมมาผมมาจากถ้าวิ่งมาเล่นวิ่งมาจากเล่นเอกชัยต้นๆนะครับ
ครับ
ก็จะเลยบางบอนสามแยกบางบอนสามมา
ได้ไม่ ได้
แล้วก็มากลับรถก่อนแยกบางบอนห้า
ได้กลับรถมา
พอกลับรถปุ๊บมันจะมีทางเข้าบางบอนสี่เลย
มีมีทางเข้าจะมีป้ายฝางถนนบอกมาบางบอนสี่เข้าประมาณ
ใช่วิ่งตรงอย่างเดียวเลย
ประมาณสองกิโลได้สองกิโลก็เจอหมู่บ้านลดาลมอยู่ขวามือก็ลดาลมหมู่บ้านใหญ่จะมองเห็นชัดเจนได้อีกประมาณสองร้อยเมตรก็จะเจอโรงงานผมนะประตูรั้วสีฟ้านะ
สองกิโลประมาณนั้น ส่องเข้ามาเห็นเลยกะละมัง
ตรงเข้ามาเห็นกะละมัง
<laughs> ครับผม และให้พี่นะฝากช่องทางการติดต่อของพี่นะว่ามีติดต่อได้ยังไงบ้างอะไรยังไงบ้าง
อ่ะ ครับ ของผมเนี่ยติดต่อได้ก็คือถ้าในในเฟซผมก็จะชื่อว่าพี่นาวัดสนนะนะ
ครับผม
พี่นาวัดสนแปลว่าถ้าติดต่อเบอร์ก็เบอร์ศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดเก้าหกแปดหนึ่งสองครับครับ
ครับผม อ่า เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ข้างใต้แล้วกันนะครับ
ครับครับครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ณที่มาให้ความรู้กับคนที่คนดูด้วย
ครับ
ด้วยความที่พี่เป็นเจนสองเจนด้วยเจนก่อนมีอินเทอร์เน็ตกับหลังมีอินเทอร์เน็ตแล้ว
ครับ
ก็ได้ประสบการณ์ทั้งหลายมาแชร์กับคนดูคนอื่นๆนะครับ ยังไงขอบคุณพี่น้ามากครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ